อาจารย์กับอาจารย์ภายหลัง ก็เห็นตรงกันว่า อันนี้แหละ ที่เกิดเนี่ยแล้วก็ตั้งอยู่เนี่ยเป็นปัจจัยช่วยอุปการะแก่จิต
อืม
เนี่ยที่เกิดเกิดเกิดอยู่เนี่ย ใช่ อาศัยอันนี้แหละ
ค่ะ แสดงว่าข้อห้านะคะอาจารย์ตรงส่วนที่เป็นปัจจยุบันนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นนามขันธ์สี่โลภะ แล้วก็เว้นวรรคถูกไหมคะ
โลภะมูลมรณาสันนะชวนะ
อันเดียวกันเหรอคะ มันเป็นมันเป็น จิตในมรณาสันนะเหรอคะ
ใช่
เป็นโลภะมูลในมรณาสันนะเหรอคะ
ใช่ อันนี้แหละ
อ๋อเป็นโลภะมูลใน
โลภะมูลในมรณาสันนะชวนะอันนี้ก็ต้องเป็น โลภะมูลละจิตแปดที่ในมรณาสันนะชวนะชวนะห้าครั้ง อันนี้ได้แปดปัจจัย
ได้แปดปัจจัย
อันเนี้ย ได้แปด
ถ้าสมมุติว่าตอนมรณาสันนะชวนะไม่เป็นโลภะมูลก็ไม่ได้แปดใช่ไหมคะ
อ่าได้หก ถ้าช่วยอันอื่นเช่นช่วยมหากุศลอย่างเงี้ยได้หกปัจจัย
อืม
แต่ถ้าเป็นโลภะแปด ได้แปดปัจจัยอย่างถ้าช่วยตรงนี้ปั๊บได้หกปัจจัย
อ๋อค่ะ
เหมือนอันนี้เลย ถ้าช่วยกามจิตสี่สิบเอ็ดได้หกปัจจัยถ้าช่วยโลภะแปดได้แปดปัจจัย
อืม
เพราะว่าโบราณอาจารย์บอกว่าดวงนี้ช่วยดวงนี้ดวงนี้ช่วยดวงนี้ดวงนี้ช่วยดวงนี้ก็ ดวงนี้ ช่วยดวงนี้ แต่ดวงนี้ไม่ไม่มีหัตถยวัตถุเกิดแล้วอ่ะ จะช่วยอันนี้ได้ยังไง ดวงนี้ต้องช่วยดวงนี้แต่ดวงนี้หัตถยวัตถุไม่เกิดแล้วจะช่วยตรงนี้ได้ยังไง ก็เห็นตรงกันเลยว่ากรรมชรูปหรือหัตถยวัตถุที่เกิดตรงนี้แหละ นับถอยหลังจากจุติจิตขึ้นไปในมรณาสันกา สิบเจ็ดขณะนี่แหละ เป็นปัจจัย โอเคไหม จะอ่านอีกครั้งไหมเนี่ยข้อห้า
ได้ค่ะ
อ่านข้อห้าอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าธรรมา
ที่น่ารักน่ายินดีคือหัตถยวัตถุที่เกิดพร้อมกันกับอุปาทขณะของจิตดวงที่สิบเจ็ดที่นับถอยหลังจากจุติจิตขึ้นไปเป็นปัจจัยนามขันธ์สี่ที่มีความน่าพอใจได้แก่โลภะมูลมรณาสันนะชวนะ
ห้าครั้ง
เจตสิกยี่สิบสองที่ประกอบเป็นปัจจยุบันแล้ว
ปัจจัยที่ช่วยอุปการะ
ในขณะนั้นก็มีแปด
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ ครับผม
วัฏฐาลัมมณปุเรชาตนิสยะ อารัมมณูปนิสยะ วัฏฐาลัมมณปุเรชาตะ วัฏฐาลัมมณปุเรชาตะวิปยุตตะ
อัตถิอวิคตะ ในแปดอย่างนี้ อำนาจของอารัมมณะอย่างเดียวเท่านั้นเป็นพิเศษ
ตอนนี้เราก็เข้าใจอารัมมณปกิณกะคตนา
อาจารย์ขออีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าตอนตอนมรณาสันนะชวนะของของของคนเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาตรงตรงนั้นเขาไม่เป็นโลภะอะสมมตินะคะ
อ่าค่ะ
เขาไม่เป็นโลภะมันจะมันจะเป็นที่มันจะเป็นที่อันไหนอะคะหนึ่งในห้าข้อ
อ่า เป็นอันที่สามถ้าอาถ้าหัตถยวัตถุเป็นอารมณ์นะ
อ่า
ถ้าหัตถยวัตถุเป็นอารมณ์นะได้หกปัจจัย มโนหนึ่งที่ไม่ใช่โลภะนะ
อืม
ก็มีอะไรอกุศลจิต เหลือโทสะโมหะ แล้วก็มหากุศลจิตแปดมหากริยาจิตแปดหาสิตุปาทจิตหนึ่งตถา
ค่ะ
รับอารมณ์คือหัตถยวัตถุ แต่ถ้าเป็นโลภะแปดเนี่ยแปลว่าเขาอยู่ในกลุ่มของคาถาเสชังตรงเนี้ย
อืม
โลภะแปดเข้าไปพึงพอใจในอิทธนิพพานรูปสิบแปดในนี้มีหัวใจ คือเขาขึ้นเข้ามาสู่ตรงนี้ละ
อืมค่ะอาจารย์
อะไรนะ
อยากได้อารมณ์แปดอารมณ์หก
โอกาสน้อยใช่ไหมที่จะเกิดใช่ไหมโอกาสน้อยนะที่จะเกิดเนี่ยเป็นทั้งวัตถุเป็นทั้งวัตถาเนี่ยหัตถยวัตถุเป็นอารมณ์ด้วย อย่างสมมติว่าเรา
หมายความว่า
อย่าง
เราการที่หัตถยวัตถุเป็นอารมณ์ให้เราอ่ะ
อืม
มันเป็นยังไงคะ
ก็อย่างอย่างสมมติว่าเอาถ้าดึงจากตรงนี้ก่อน
อ่ะ
ดึงจากหัตถยวัตถุที่อย่างสมมติว่าอย่างนิพพานรูปสิบแปดเนี่ยคืออะไรบ้างอย่างนิพพานรูปสิบแปดเนี่ยปฐวีอาโปเตโชวายโยปสาทรูปห้าวิสยะรูปเจ็ดอิทธิภาวะหัตถยชีวิตะอาหาระรูปอารมณ์ที่ปรากฏเกิดขึ้นเนี่ย แล้วเราเข้าไปรับรู้ว่าโดยธรรมชาติแล้วว่านะ เขาจะเป็นปรมัตถ์ เพราะเขากำลังปรากฏอยู่ปัจจุบันใช่ไหม
ค่ะ
เขาเป็นปรมัตถ์พอเป็นปรมัตถ์ปั๊บผู้รู้อารมณ์ก็ส่วนใหญ่อะ ถ้าเขารับอารมณ์ปัจจุบันก็จะมีสติ ทีนี้พอเข้าไปมาถึงหัตถยวัตถุเนี่ยหัตถยวัตถุนี่คือที่อาศัยของจิตใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่ เขากำลังเจริญสติอยู่นั้นน่ะ เขาเข้าไปรู้ถึงหัวใจกำลังเต้นสมมุตินะ หัวใจเต้นหัวใจเต้น เขาก็ อารมณ์ที่เป็นหัวใจอ่ะที่เขารู้สึกนั้นน่ะมาเป็นอารมณ์ตอนนี้เขาไม่ได้ ไม่ได้ดู รูปอารมณ์อื่นละ
อืม
แต่เขาดูรูปอารมณ์คือหัตถยวัตถุเป็นอารมณ์
อ่า
มหากุศลจิตเกิดสมมติเขามีสติ มหากุศลจิตเกิด
อืม
อาปุเรสามถาสอง
อืม
แต่เขาบอกพอเห็นอารมณ์เป็นหัตถยวัตถุอื้อหือ โอ้โห วันนี้นี่ปฏิบัติดีมากเลยโอ้โหได้รู้เห็นหัวใจเต้นอะไรอย่างนี้โลภะ เข้าไปยินดีพอใจในสภาวะ ที่ปรากฏเกิดขึ้นนี่นี่คิดนะนี่ไม่รู้นะคิดเอาเองว่าเป็นแบบเนี้ย ยินดีพอใจ
อ่า
ที่นูก็เข้าประกอบ ด้วยอำนาจของ อารัมมนาธิปติและอารัมมณูปนิสยะอารัมมณูปนิสยะเพิ่มเข้ามาอีกสองแต่อันอื่นก็ยังมีอยู่อาปุเรสามถาสองและที่นู
อืม อืม
อันนี้คือ การแสดงอำนาจปัจจัยว่ามีทั้งหมด สาม สี่ หก หก แปด อำนาจปัจจัย มี อารมณปกิณกะคตนาเนี่ย ปกติจะมีหนึ่งปัจจัยใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ยมีหนึ่งปัจจัย มีหนึ่งปัจจัยแน่ๆแต่จะมีสามบ้างสี่บ้างหกบ้างหกบ้างแปดบ้าง ตามอารมณปกิณกะคตนาห้าข้อ ข้อที่หนึ่ง มีสาม สามปัจจัยคืออา
อาที่โน
ทินู ข้อที่สองมีสี่ปัจจัย อา
อาปุเลสาม
ปุเรสาม ข้อที่สามมีหกปัจจัย
อา
อาปุเรสาม
เลสาม
ถาสอง ข้อที่สี่มีหกปัจจัย อา
ทินู
ทินู
ปุเลสาม
ปุเรสาม ข้อที่ห้ามีแปดปัจจัย ครบ อา
ทิ
ทินูปุเรสาม
นู ปุเลสามถาสอง
ถาสอง ดังนั้น เราจึงสามารถสรุปว่า กลุ่มอารัมมณะ อารัมมณะเนี่ย ที่บอกว่าการรวบรวมอำนาจปัจจัยแล้วมีแปดปัจจัยเนี่ย มีอารัมมณปกิณกะฆฏนาอยู่ห้าข้อนี้
อืม
กลุ่มที่สองคือกลุ่มทินู
อืม
ทินู มีปกิณกะฆฏนาสามข้อ สามข้อ อารัมมณปกิณกะฆฏนา มี มีสามข้อ มีสามข้อคือข้ออะไร
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อสี่
ข้อสี่
ข้อห้า
ข้อห้า และมีข้อ ข้อหนึ่ง
หนึ่ง
ข้อสี่ แล้วก็
ข้อห้า
ข้อห้า ถ้าปุเรสาม ถาม อันใดอันหนึ่งเนี่ย มีฆฏนา ปกิณกะฆฏนาอยู่กี่แบบ มี
สี่สี่
สี่ข้อ
สี่ข้อ
มีสี่ข้อ คือข้อ
สอง
สอง สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ถ้าถาม ถาสองชุดเนี้ย
อืม
การรวบรวมอำนาจปัจจัยมีกี่ข้อ
มีสองข้อ
มีสองข้อ
คือข้อสาม
คือข้อสาม
กับข้อห้า
กับข้อห้า เช่นข้อสาม ข้อสามได้อำนาจปัจจัยเท่าไหร่ หกปัจจัย คือ อา ปุเรสาม ถาสอง
ขาสอง
อย่ายกเอาอันนี้เป็นประธานก็ดึงขึ้นมาก่อน หนึ่งปัจจัย และที่เหลืออีกห้าต่อมา
อืม
ถ้าอันนี้ แปดปัจจัย ถามใครเป็นประธาน ฐานนิด เอาฐานนิดขึ้นมาก่อน แล้วก็เจ็ดปัจจัยก็ตามมา
อืม
อย่างนี้เป็นต้น เข้าใจไหม
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เข้าใจ จำองค์ธรรมของแต่ละชุดได้ เราก็จะรู้ว่าอำนาจปัจจัยที่เข้าช่วยอุปการะเนี่ยมีขอบเขตอยู่แค่ตรงนี้ เท่านั้นไม่มากไปจากนี้เลย นะ อันนี้คือ อารัมมณชาติแปดปัจจัยแล้วเราก็จบส่วนที่เป็นนิเทศของอารัมมณ ปัจจัยแปดปัจจัยนะแล้วก็มีอารัมมณปกิณกะคตนาห้าข้อ ทีนี้ทินูตอนนี้สองโมงครึ่งใช่ไหม เดี๋ยวพักสัก แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว
ค่ะ ได้ค่ะ
ต่อทินูหน่อย